สวัสดีครับพบกับรายการนะฮะ เส้นทางสู่ bangsaenmarathon ตอนที่ 7 แล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่นะครับกันเองฟิตเนสนะฮะเป็นฟิตเนสที่เปิด24 ชั่วโมงนะฮะในบางแสนนะฮะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นะฮะเปิด 24 ชั่วโมงนะฮะใครสนใจมาได้นะครับ อยู่ ติดกับมอบัวฮะนะครับก็ นะครับมาใช้บริการได้ ผมก็จ่ายเป็นรายครั้งฮะครั้งละ 99 บาทนะฮะถ้าเป็นนิสิตก็จ่ายแค่ 79 บาทต่อครั้งนะครับผมก็วันนี้ก็คือวันแรกที่มาที่นี่ก็ลองดูเห็นมานานแล้ว เห็นก็เปิดมานานแล้ว แต่ว่ายังมีของที่อื่นอยู่นะครับ ก็ตะกี้ไปวิ่งมานะฮะประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็วอร์มนะครับ หลังจากที่ป่วยก็ไม่อยากวิ่งเยอะนะครับ แล้วก็มาเข้าฟิตเนสนะวันนี้นะครับ ก็เป็นตอนที่ 7 แล้วนะครับ เดี๋ยวนะฮะมีอัปเดตอะไรเนี่ยผมจะนะครับมาทำวิดีโอต่อนะครับ วันนี้นะครับแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวต้องไปเล่นฟิตเนสแล้วครับ สวัสดีครับ